อันนี้เป็นโต๊ะมาตั้งเห็น อันนี้ให้เขาหน่อยก่อน คุณพระสังฆังอาราธนานังข้าพเจ้าจะขอกราบราชนาอัญเชิญ นะเม ตังสุเมตา ประธานัง ตา ริวิขิตจิตตาภริตัง พระนา ลงจากเขารำนาวเคินกิริเอ สีก็เสด็จออกจากสวรรวิมานด้วยทันทีเออเสด็จพระนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิสองคุณพระแม่โพธิ์ศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณพระสงฆ์เจ้าสิบสี่คุณครูบาอาจารย์สิบ
โอเค
เก้าเจ็ดมาแน่เลยเก้าเศียร
เก้ามาแล้ว
อืม
จริงด้วยเลขเก้า
ต้องรีบซื้อไว้เดี๋ยวอั้นอีก เดี๋ยวไปตก
ที่เห็นชัดไหมเก้ายังเห็นไม่ชัด
เห็นชัดไหมฮะเห็นชัดไหม
ยังยังน่าจะ
ยังเก้ายังให้เห็นหัวอยู่อ่ะ
แต่ไม่แปดก็เก้าอ่ะอะ
อ๋อ
คิดว่านะ
ในอ่างอะเลขธูปอะขึ้นเลขเดียวกับเลขธูปที่จุดเลย
อ๋อตอนแรกเลยใช่ไหม
อ่าตอนแรกเลยขึ้นเลขเดียวกันเลย
อ๋อแล้วตอนนี้มีการคนกันไง
ตอนนี้เขาคนไปแล้วเขาคนมันแตกไปแล้ว
อ๋อ
มีคนเขาคนแตกไปแล้ว ตอนแรกเนี่ยมันขึ้นตรงนี้เลย
ครับ
หนึ่งเจ็ดแล้วก็เก้าตัวเดียวกับตัวนู้นเลย
อ๋อตัวเดียวในเลขทูบเลยนะ
ตัวเลข อ่า
ขอบคุณครับ
ถ้าถ่ายเลข